สวัสดีครับวันนี้ Sandto จะพาน้องๆประกอบหม้อน้ำนะครับผมเป็นหม้อน้ำมิเนียมนะครับผมหลังจากที่ เราวุ่นกับการยึดแผงหม้อน้ำแผงพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะครับผม เราก็ ยึดได้สำเร็จแล้วเราก็จะไปที่ประกอบที่ตัวรถกันนะครับผมไปกันเลย มาตามมา
ลมมันจะปลิวแล้วนะ
เอาเขาเลยนะ ติดขัดอะไรไหม
ไม่
เออเดี๋ยว มันต้องมีลูกยางไหม ไปดูในเครื่องดิ ไม่มีลูกยางนะทุกคนยึดน็อตสี่ตัวนะผม เอาไปไหม เอาใครมา เอา เดี๋ยว ดูด้านหลังให้พี่หน่อยนะ
เออ
ชนอะไรหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค
มันโดนท่อไง
ลองน็อตก่อน ได้ ขันตัวล่างก่อน
ได้ไหม ได้เหรอรูมันเท่ากันไหม
ทำไมติดด้านบนอีกแล้ว
หืม
ไม่ติดด้านบน นี่ ด้านบนนี่ เป็นไงติดไหม เออไม่ติดอ่ะ ยกฝั่งนี้ขึ้นไม่ติด
มันไม่ติดนี่
นะ
ติด ติดท่อ
ไม่ติดนิดหน่อย
ติด
นิดนิดน้อยไม่ติด
ลองดันมาดิ
อืมเดี๋ยวทำให้ดู
เนี่ยถ้าดันมิดๆอะติดเลย ติดท่อเขาเลย
ติด
ได้ยัง
เรื่องอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง น้ำขันอยู่นะ
โอ้หลุดอีกแล้ว
แทนที่จะจับ เอียงทางนี้หน่อยดิ
ได้ไหม
มันติดแอร์
อันนี้ก็ติดนิดนึง ถ้าดันมาชิดๆอ่ะ
ติดแล้ว
ติด เนี่ย ถ้าดันชิดๆอ่ะมันไอ้ท่อนี้ดึงขึ้นเลยนะ ตัวเองต้องเอาตัวนี้ลงอีกอ่ะ แผ่นเนี้ย เนี่ยเอาลงเหมือนคันตัวเนี้ยเออ
ตอกลง
มันจะได้เข้ามิดเลย
เอา คอส ดูด้วยนะ ว่ามันลง ลงไหม
อืม
ลงปะ ลงไหม
ลง
มันต้องโยกมาทางนี้หน่อย
มิด ดูดิ ดูตรงนี้ดิมันติดอีกไหม
เนี่ยมันติดนี่ต้องมาทางนี้
ติดตรงนี้เหรอ
อืม โอ้อันนี้เรา แทงไปหลังเดี๋ยว อันนี้อันนี้ดันไปหลังอีกได้ อันนี้ดันไปหลังได้นี่ เดี๋ยวนะ เอาเอาจับว่าน้ำไว้หน่อย จะงัดยังไงวะ ไปไหม
อืม ไม่ไป มันต้อง
ไม่ไป
มาทำเหมือนข้างนี้ตอนแรกอะ ต้องยกใหม่อีกแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยว เป็นช่วง เนี่ย เป็นไงทางนี้
ไม่มิดเลย
ชิดเหรอ
มันไม่ติดหรอก
นี่ติดนี่ เห็นไหมเนี่ย
อ๋อเออมันต้องดันมาอีกนะเนี่ย มันยาวอ่ะดิฟัง นั่นแหละดึงมาอีก
ฝั่งนู้นไม่ไปแล้ว
ตัวเองต้องคลายตรงนี้ออกก่อน
มันไม่ได้แน่น
น็อตอ่ะ
รถไม่ได้แน่นเลยนะเอาได้แล้ว โอเค